ประวัติบ้านป่ากุง มีความเกี่ยวพันกับวัดประชาคมวนาราม หรือวัดป่ากุง ที่มีพระอาจารย์ศรีมหาวีโร เป็นผู้เริ่มก่อตั้งขึ้น พื้นที่เดิมเป็นป่ารกทึบ มีต้นกุงขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้ไม่มีผู้กล้าเข้าไป และถูกใช้เป็นที่หลบซ่อนของโจร ต่อมาพระอาจารย์ศรีมหาวีโร ได้มาจำพรรษาที่วัดร้างแห่งนี้ ในปีพ.ศ. 2476 และเริ่มสร้างพัฒนาวัดต่อมา ได้มีการสร้างเจดีย์หินทรายขนาดใหญ่ จำลองแบบมาจากบุโรพุทโธ ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาที่สำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ จุดกำเนิดของหมู่บ้าน เดิมพื้นที่บ้านป่ากุงเป็นป่าทึบ มีไม้ใหญ่จำนวนมาก โดยเฉพาะต้นกุง หรือต้นยางชนิดหนึ่ง จึงเป็นที่มาของชื่อ ป่ากุง ชาวบ้านรุ่นบุกเบิก เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำการเกษตร ปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ และใช้ประโยชน์จากป่าในการดำรงชีพ ต่อมาหมู่บ้านเจริญขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นชุมชนที่สำคัญของอำเภอศรีสมเด็จ